เออ
แม่นหมู่เจ้าพากันเป็นหยังมาเสียงดังเสียงแซวบ่อายแขกอายคนหรือเพิ่นกลับบ้านบ่ทันได้เบิดอยู่
บ่ว่าแต่อายแขกอายผู้อายคนแล้วกูจะเตะฮอดแขกมึงลงเฮียนเบิดเด้อลูก
ห่วย มึงมาบอกเป็นตาหน่ายแต่บัดอายพี่อายน้องบ้านเพิ่นเนี่ยเป็นหยังแม่นหมู่เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
บ่อายโคตรพ่อโคตรแม่มันดอก
ห่วย
คันเจ้าฮู้เจ้าสิหนาว เจ้าฮู้บ่เดียวเนี่ย
ก็บ่ฮู้แล้วบ่ทันได้บอกอยู่
บ่ทันได้ฮู้ฟังคักๆเงี่ยงหูมา
เอาเว้าเบิ่งดูเป็นหยังคือผิดกันคักแท้
ใบนา 65 ไร่นั่นน่ะ
เออ
อีเป็ดบ่มีต้นโพธิ์นี่มันเอาไปจำน้อง ธ.ก.ส. เอาเงินมาใส่หมดแล้ว
แม่นหยังขอเว้าใหม่เบิ่งก่อนนะ
น้องสุดที่รักของมึงของเจ้าเนี่ย มันเอาใบนา 65 ไร่จากอีพ่อไปจำไว้ ธ.ก.ส. แล้ว
แม่นข่อยฝันหรือจะเว้าอีหลีเดี๋ยวนี้
อีหลีนี่ล่ะ คันบ่ซั่นเหี้ยสิฮ้ายเป้งๆ สิจะเตะฮอดแขกผู้อย่างนั้น ผู้มีเกียรติมานั่งนั่น อันนั้นกินข้าวกินปลาอยู่นี่ตัว
โอ้ละฟังเอ้ย ถามไปมาก็เลยรู้ละถึงเรื่องราวเป็นเข้าเรื่อง โส มันแม่นคือเพิ่นเว้าบ่ เอ้า มึงคือตอบสั้นคักแท้บัด มึงเอาไปจำอีหลีติ 65 ไร่นั่น มึงเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดเฮือน
65 ไร่มันสร้างเฮือนมึงได้ 100 หลังพุ้นตั๊วนั่น ที่ก็ที่ติดถนนดำ
ใส่หนี้ค่าเลข 64 หั่นเด้
บ้านแม่มึงบ่บอกซื้อ 64 มึงบ่เห็นบอกเขาเลขล็อกเลขออก 999 มึงเป็นหยังคือบ่ซื้อ
เว้ากันเอาโลด เว้ากันเอาเลย
มึงมาเอาจังไหน เอาตอนไหน มึงเว้าสู่ฟังดู
อีพ่อลาวบอกข่อยมาหา มื้อก่อนลาวสิตายนั่นน่ะ ก่อนหน้านั้นอีก ลาวว่าอีหล่ามานี่ว่าซั่น มึงคือกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ หน้าตามึงคือบ่ชื่นบ่บานแท้ อีพ่อลาวว่า ข่อยก็เลยตีหน้าเศร้าเล่าความทุกข์ให้ลาวฟังว่าข่อยเป็นหนี้หลาย อีพ่อก็เลยว่า อีหล่า โตเป็นลูกสาวหล่า กะซั่นเอาใบนาไปซะ อีพ่อสิให้ แต่ว่าอย่าบอกเอื้อยกับบอกอ้ายเด้อ ข่อยก็บ่ได้ไปตีไปฆ่าอีพ่อเด้อล่ะ ลาวก็ยื่นให้ อื้อ ลาวว่าจั่งซี้
นั่นน่ะ เบิ่งมัน ข่อยนี่บ่เชื่อมันดอก เอื้อยนี่บ่เชื่อมันดอก เพราะว่าคันได้ยินจากอีพ่อ เอื้อยจั่งสิเชื่อ อีนี่มันเว้าปากเป็น อีปากแปะๆ เนี่ย อีปากแปะๆ เนี่ย
โอ้ยละ โอ้ ฟังเอาเด้อพวกพี่น้องนะ ฟังมันกล่าวคำแถลง ลิ้นตะแบงเบ่งสำนวน สั่งยั่วยวนกวนปลายเท้า อดเด้อใจมึงอย่าห้าว แขนอย่าไว มื อย่าเด อดไว้เด้อตีนอย่าเตะ
บ่ต้องอดดอกเอามาโลดเอามาเลย
มึงเป็นยังไง
เอามาในคนเห็นนี่ล่ะ
มึงเจอว่าบัดนี้ ปากอย่าไว้ใจอย่าหายสิขายหน้าผู้เกิดโดน ฟังก่อนเด้อพวกพอสนคนผู้นั่งดอกฟังเสียง อย่าเฝ้าเอียงเด้อหัวใจให้สั่งสร้างจนจบเรื่องละคอยนี่เครื่องพ่ออยากขาละสุรยานั่งหนางู จากแม่นคู่หรือแม่นคู่นายพาโลอันคู่ตัวยโอ้ยควาย ตู้สังลูของ ขั้นบ่เห็นว่าเป็นน้องสิขาเข็นคือเป็นสัตว์จับตีนมือเอาเสือกมัดปืนนำยิ่งให้ตายเมียนเปี้ยงเนาะบ่แฮมเนาะ
เอาเลยเอาเลย นั่นน่ะปืนนะ
ยิ่งแม่มันตายลบไปยัง
โอ้ยจะไปตีมาขาคอยคักแท้
ใส่กกหูมันจากบาทนะ เฮ้ยอีน้องหมาหมาเอ้ยเฮ้อ
เตะปานกูว่าลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่เตะเอากูไปลูกฟุตบอลนะโลด
โอ้ยเรียนจังใด บ่เรียนรู้จนเป็นครูยังหนาโง่ จังแม่นโพดจังแม่นผู้โซเอ้ยสูสมแท้แท้อีโสจริงตัวละมัน
เอามันไอ้เอามาเลยเรามาเลยเอามาเลย
เว้ย
เว้าได้เพียงแต่สำนั้นละผู้ฟังเอ
มันปอบเขามันแล้วติ้
ย เว้าได้เพียงแต่สำนั้นละฝ่ามือใส่ตรงกกหู เป็นจังไหนฮะ
ตายบ่บ่ที่เนี่ยมึงอ่ะ
มันก็โพดก็โพดอะฮะ
อีหูเนามึงเจอบ่บ่นี่ตายบ่อีปากเป
น้ำตาขู่เลยบ่มึง อย่าดื้อดึงกูบอกไว้ไป เหี่ยวเฝ้าไปหอบเอาเงินไปใส่หนี่ทกส พ่อกส ไปเอาใบหน้าพอ ออกมาเลย